สวัสดีครับบ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะพาพี่น้องเลาะมากย่างกลางคืนครับผม มื้อนี้มานอนป่าครับมื้อนี้มานอนป่าหืม สีนี่ไปเนี่ย โหมานอนป่ามาเฮ็ดเนี่ยกินเบิ่งครับพี่น้อง บ่าวควรแง่งเห็นยัง ปลาเถิดกับข้าวแรงครับมื้อนี้ เอ้ยกับข้าว
ห้าร้อยเบิด
กับข้าวแรงครับ ใส่ปลาสะโดตัวหนึงครับกับข้าวแรงสิพากันนอน อยู่ป่าสามคนครับ นอนอยู่ อันนี้ บ่าวควรกับพ่อใหญ่สำลีเฮาตอนนี้กำลังจะเฮ็ดกับข้าวกิน ยามมื้อแลงครับ ได้ปลาสะโดตัวหนึง จักกิโลพอเฒ่ากดว่า
สองอยู่หรอก
สองมีอยู่เนาะพอเฒ่าเนาะ
อืม
ก็จะเฮ็ดปลาสะโดต้มปลาโดครับ กับข้าวกินแลงเฮามื้อนี้ โอ้ไฟบ่าวควรคือหุงดีใช่ไหมแย่งให้เบิ่งเห็นตัวปลาเนี่ยตัว ปลา
เห็นอะไร
เท่านี้กำลังสิคั่วปลาครับ โอ้
ตัวนี้
ตัวนี้แบบขาวใสสะอาดเลยบาดนี่ โอ้ไฟหุงไฟหุง บ่าวควรกำลัง ล้างหัวสิไข่ หม้อต้มครับ พี่น้องบ่เห็นทำ นี่หม้อต้มครับ
นอนอยู่ป่าอยู่ดงใช่อิสระ
<laughs> นั่นต้มปลาใส่กระทะ เดี๋ยวบ่าวควรสิพาต้มปลาใส่กระทะครับมื้อนี้ หาอยากหากิน ท่านบ่หาก็บ่ได้กินครับพี่น้องแต่ปานหาก็ยังสิบ่ได้กินอยู่เนาะพ่อเฒ่าเนาะ คือล่ะอู้ยตอนซ่อนปลาตัวนี้
สู้จนสิตาย นี่
อืม ต้มปลาสะโด
อะไรอะไรก็ใส่ใส่ลงไป
ตอนนี้มีอะไรก็ใส่ลงไปครับ ก็จะเอาหัวเสียงไข่ลงไปครับพี่น้องผม ตอนนี้เจอเจอเหตุการณ์ที่บ่คาดคิดครับพี่น้องผม
เรากูโม่โม่เรากูตัดเรียนเลย
กระทะซอดครับน้ำกำลัง <laughs> น้ำกำลังเหี่ยใส่กองไฟย่อยใส่กองไฟครับกองไฟสีมอด
เบาควนเบาควนกระทะซ้อน
เปลี่ยนจาก <laughs> เปลี่ยนจากกระทะเอาใส่หม้อหนึ่งครับ ปุระ <laughs> ย่อยใส่แกนั่นเกียบไฟมอดแล้วพี่น้องผม อืมวันนี้สิต้มใส่หม้อหนึ่งบาดนี้อุ้ยวันกันไก่สบาดนี่
คือคือไม่บาน
คือบ่บาดนี่คืออยู่เนาะ ถู เออ
เจ้าก็ทีหนึ่งเขายี่นี่ละ
มื้ออื่นเช้าก็สินึ่งข้าวกินอยู่นี่ครับ หวดเข้ามา <laughs> หลังจากที่ซับแต่เป็นตอนเป็นตอนครับ บ่แม่น
โมมี
สวยงาม ปลาสะโดตัวใหญ่ครับใส่ใหญ่บังแล้วเรียบร้อยครับจะเอาลงมาหนึ่งคดดวงข่วง ตัวงามๆครับ
เนี่ย
นี่ครับ
เอาเอาเอากระทะที่ละ
อุปกรณ์ภัตตาคารบ้านทุ่ง นี่ครับอิหยังก่อเขาเอิ้นอิหยังก่อฮะ
ก้นก้น
ตะกร้าใส่
กระทะงุ่ม
ผักมีสี่ใบครับพี่น้องผม
เอากระทะเอากระทะอันนี้เฮ็ดแบบฮะเนี่ย ว่าเอางุ่มมือ
มีหยังกระทะเกียบว้อยลงใส่หัวหน้าผากบ่
โอ้ย
เอากระทะปิดไว้เพื่อความร้อนเร็วครับ กี
มันว่าจะถึง
กระเทียมครับ
หืมมันอยู่ที่หาหยามมาไหลนี่
นี่คนนี้
ที่นอน ที่นอนบ่อไก่ครับ ที่นอนบ่อไก่ เตรียมไว้แล้วครับ ซ้ายเปปูนอน ซีนินกลับมาครับซีนิน
คือว่ากูเศร้าเนี่ยว่า
เปิดพระอบใส่เครื่องปรุง ไม่ยังนั่น ผงนัว โอ้ใส่หลายใส่หลายใส่หลายเสียบหลายใส่หน่อยเสียบหน่อย ผงนัวลงไป เอายังลงไปอีกบาทนึง พูดครับ นอนเองเลงอยู่ครับ สะโดยัง
อะไรเนี่ยไม่แข็ง
หยอดรสอูมามิลงไปครับจอดอูมามิ น่า นี่ครับ เผาบังเว้นนะครับพี่น้องผม ได้สามบั้ง เผาบังคลามครับไว้ตะกิน มาอยู่ป่ากับเห็ดแนวนี้แหละครับ <laughs> พอได้กิน มื้อนี้ก็จะนอนอยู่พี่จนสอดแจ้ง ดูมีการเผา เผาเครื่องปรุง เอาพ่อใหญ่เจ้าก็บ่ล้างก่อนเนาะ จังเผา มันจังบ่ได้ล้างยากปานนั้น อันนี้มันมีขี้ดิน ครับผมพี่น้อง ตอนนี้พาพี่น้องมาจอบเบิ่งนักร้องใต้ดินครับ
หมอมันเลยใช่ก็ผม
นะครับ นักร้องใต้ดิน เดี๋ยวสิจับนักร้องใต้ดินไปจี้ครับพี่น้องผม เราเสียงเพิ่นแบบดี เดี๋ยวบอกไก่หาวิธีคุบกันครับ นักร้องใต้ดินจี้มั่นทีเดียวครับ เพลงในนักร้องใต้ดิน เรียบร้อยปะเรียบร้อยปะเรียบร้อยปะ <laughs> เรียบร้อยครับ นี่ เนี่ยเราจะกี่นักร้องใต้ดินกัน
บอกแล้วอย่าไปขายใหญ่ไป
มันดีอยู่มันถึงพันน่ะ
กี่นักร้องใต้ดินกันครับ
เขา เขาว่าได้ตากว่าได้อิหยังมีแต่อิหยังมีแต่อิหยังมีแต่อิหยัง
จีทั้งคาจีทั้งหมกพริกครับพี่น้อง เสียใส่มาต้มครับ อ่ามาต้มนี่ครับ
ตัวรู้ว่ามาอยู่เลย
สุดยอดสุดยอดครับ หลังจากที่จีแล้วครับ หลังจากที่จีเสร็จ ขั้นตอนต่อไปมุมใส่ปากเลย อืมหอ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 ม หอมแซ่บหอมแซ่บ
ทางอยู่ทางโน้นทางโอ้อยู่ที่ไก่
แซ่บดี มัน หอมดีครับ
นี่ครับมอเดือดครับ
หม้อเดือด เอ้ยปลาสะโดตัวใหญ่วับ
เต็มหม้อพอดีอ่ะพี่น้อง
เต็มหม้อปูรู ปืดขนาดน้ำอยู่ก้นบาทนี่น้ำเต็มปูรูเลยบาทนี่
โอ้ย
เอ้ยตอนซ่อนทบาทนี่พูดละ
เอากินสามบาวมันสิเบิดเหรอ
จังว่าที่เราพอเฒ่าเฮาอ่าต่อไปเป็นการพาบังกะลามครับ มาลุ่นเบิง พานอกหน่อยโพด อ่านออกได้หลายหลุด อืม มาลุ่นเบิงครับ อยู่ป่าอยู่ดงกันแน่นี่แหละครับพี่น้อง มานอนป่า เฝ้าอันนี้เฮ็ดเวียกครับมาเฮ็ดเวียกยามป่าน้ำดง หาปูหาปลาครับก็ได้มานอนเฝ้า สิจักสิมีปลาบ่มีจักสิได้บ่ได้ครับพี่น้อง เฮ็ดไว้ก็ต้องมาเฝ้ามายามเบิ่งครับ บ่ได้ก็ว่าบ่เป็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ชีวิตว่าไกลไปจังซี่ละครับอยู่น้ำป่าน้ำดง ฝากพี่น้องติดตาม รับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่น้ำเด้อครับพี่น้องผม
โอ้มีหอดยีเสือได้มือนี่
รุ่นครับรุ่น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 สวยงามบ่ โอ้โหหุยหุยหุย เบาควรคือเฮ็ดดีใช่ไหม เอ้ยอายทวนทวนเลย ห่อนๆเลยครับพูล่ะ อายทวนทวนเลย มาสินี่จะเฝ้ายุ่งดี ได้เบิ่งซิมซิมมันซิมแต่อันนี้มันซะก่อนจะเฝ้าแก้เบิดสิแห้ง เออ ซิมเบิ่งซิมเบิ่งกินข้าวแล้วจังกินข้าวเอ้ยหม้อนี่ สีนินสิอย่างญาติกินครับพี่น้องผม สีนินจอบอยู่นี่ครับพี่น้องสีนินสิญาติกิน โอ้หม้อนี่แม่ อืม บังคลามเขาไหมครับพี่น้องผม งามๆครับ
เอาไปเลย
อ่อนๆมันๆเลยครับ อืมมาสีนินกินน้ำ
ถูกว่า
เดี๋ยวสีนินสิว่า
อย่าว่าหรอกว่าข้างในไหม
อืม สุกแล้วครับพี่น้องผมมากินข้าวแรงน้ำเบาไก่กับเบากวนกับพ่อใหญ่สำลีครับ พี่น้องผมโอ้ยตุ่ม ปลาโดโคตรดวงควงอยู่ใน <laughs> มหนึ่ง เอาจังได้ละเบากวน
มันถูกหัวเลย
พูนเบากวนใส่บักกำลังละครับพูนละว้าย เอาสองส่วนสองส่วนส่วนขึ้นมาส่วนขึ้นมา สูปื้ยส่วนหัวส่วนหัวตัดหัวบ่ เป็นครับ เป็นตาแสบเลยพี่น้องผมโอ้ยเปื่อยดีแท้ โอ้ย อุ่น สมก็ได้สมใบม่วงครับพี่น้องผม โอ้เปื่อยออกดีครับฮ้อนฮ้อนฮ้อน
นี่น้ำมันออกกันที่แหละนี่น้ำมันออกมันบกลงไปก่อนมันจึงตักได้
อ่ะพอได้สด
เออ
อ่ะสวนมัน อืม อ่าตอนซ่อนแต่ละตอนแต่ละตอน โอ้ยใส่ เออแต่ละตอนพี่น้องผม หน้าเจี๊ย แบบลูกทุ่ง อ่า เอาละอันสิหลายโพดมันสิบ่ได้กินตอนมันควรจะเฝ้า
อืม พอก่อน
อืมจะค่อยตัก ตอนหัวครับ
โอ้ย
เออเอาผักไปกิน
มันถ่วมหมดเลย
เป็นไงพ่อเฒ่า
พอดี
พอดีบ่ สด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  ผักอีตุกำลง
อืม
อ
มันถึงว่าใส่ไป
ื ม
ลืมบ่ เออหาบ่กินแย่งเลย
เอาน้ำอยู่บ่
บ่มันเลย
แล้วผักกระแยงใส่นี่โอ้จะเป็นสีหอมคักเนาะ
น้ำใช่ไหม
บ่
พ่อเฒ่า
บ่
โอ้เผื่อพี่น้องผมเหลือทางตอน ทางตัวเอาไว้กินมื้ออื่นเช้าคันบ่ว่าแต่มื้ออื่นเช้าแล้วคันบ่อิ่มก็ทื่นล้นแล้วพี่น้อง เอ้ยสวยงามสวยงาม
เดี๋ยวเด็กๆลูกกินไหม
สดสดเบิ่งกันนะพ่อเฒ่าสดตอนแก้มมันนี่นะ ตอนแก้มมันบอกใหญ่ๆเอ้ยนั่นแหละ
โอ้ยปานเขียวดิ
<laughs> บุ้ยปานเขียวดีเพิ่นน่ะ
ให้บ่เอาขวนมาโหดสด
เพียงใด
โหดใจน้ำไว้สุดยอดเลย
สุดยอดสุดยอดดอกหมอมัน
มันสุดยอดเป็นใบอ่อนนี่สุดยอดต้มปลาโด
<laughs> สุดยอดแซ่บ ได้หยังมาอีกเนาะ
เกี่ยวนี่ เกี่ยวบอกฟ้าหลวม
นี่เจียวเจียวหน่อย
เกี่ยวมันฝามันหลุดเลย
มากินข้าวแลงนำกันกับบ่าวไก่ครับผม
เอานี่
ได้ต้มปลาครับ
ต้องเขา
สดแซ่บๆพี่น้องผมพอโอ้ยตอนสอนให้พี่น้องผม
บ่ บ่ได้อุ่นเขาเนาะเขายังเก็บบ่รออยู่เขา
ตอนสอนครับ
เขาบ่ได้กิน
โอ้ย กองเขา สดแซ่บๆครับ
จำแก้วเรามึงกันนะมันเรื่องได้
นี่ ล่อวงตี้ สดสดว่าเท้าสด ครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวไก่กับขอบคุณขอบคุณพ่อแม่เอื้ออายไส้ยิ่ง
โอ้ยแซ่บอีหลีต้มปลาโด
สู่ขู่สู่คนครับที่เขามาติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่ครับมื้อนี้ผมพา
กุก
พี่น้องมานอนตอนครับนอนตรงนอนตอนไหม
กุกประเทศนอกคนนี้มาเฮ็ด
พ่อใด ปลาครับ หาอยากหากินหาปูหาปลากลางค่ำกลางคืนก็ได้นอนเฝ้าครับพี่น้องผม
สุดยอดสุดยอดเลย ผสมกับมันเนี่ยอืมมันม่วงมัน อืมร้านนี้
สำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงลำลำรวยๆสุขุสุขคนความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีครับผมสวัสดีครับ